เชิญชวนมาฟังทางนี้นะฮะทุกคนใครที่อยากได้โค้ด เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบ หรือว่าเมื่อวานเนี่ยแบบฟรีๆเนี่ยก็ดูคลิปนี้ให้จบนะเพราะว่าพี่มีการแจกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโค้ดเนี่ยมีทั้งหมดหลายๆโค้ดด้วยกันนะฮะซึ่งแต่ละโค้ดเนี่ยมีความจำเป็นหรือว่าได้ของที่แตกต่างกันนะแล้วก็โค้ดเนี่ยมีจำนวนจำกัดกรุณารีบเข้ามากดแล้วก็รีบแชร์เพื่อนโดยด่วนเลยนะฮะมีน้องๆหลายคนนะฮะสงสัยว่าพี่พี่ปอนพี่ปอนมันใส่โค้ดเนี่ยใส่ยังไงหนูได้โค้ดมาหนูใส่ไม่เป็นโดยฉะนั้นพี่จะสอนให้ทุกคนฟังนะฮะอย่างแรกเนี่ยมาที่หน้าตัวเกมนี้แล้วก็กดไปที่กิจกรรมนะฮะเป็นกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ มันเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จก็คือกดไปเลยทุกคนนี่พี่กดแล้วนะเพราะว่าคอมพี่ค้างฮะรอสักครู่ <laughs> แล้วก็มาที่หน้าประกาศตัวเกมตรงนี้นะทุกคนก็กดมาปุ๊บแล้วมันจะมีคำว่าเลขไอเทมอยู่อันนี้นะฮะแล้วก็คำว่าคลิกเลยนี่เห็นปะแลกโค้ดไอเทมที่นี่ก็กดไปเลยซึ่งพอเข้ามาที่หน้าจอหน้านี้นะฮะให้เรานำโค้ดที่เราได้มาเนี่ยในวางไว้ในช่องสีขาวๆหรือว่าช่องที่เขาเขียนว่าใส่โค้ดที่นี่นั่นเองฮะทุกคนโอเคไหมหลายคนคงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะอย่างแรกเนี่ยพี่ขออนุญาตก็ขยับหัวไม้ให้มันเล็กแป๊บนะฮะเพื่อที่จะไม่บังโค้ดน้องๆฮะซึ่งมีหลายคนคอมเมนต์มามากเลยเดี๋ยวพี่เด้งเด้งให้ดูแบบว่าแค่คนสองคนพอนะฮะโป๊เห็นปะซึ่งเขาได้คอมเมนต์ว่าพี่กรุณาแบบแคปโค้ดหรือว่าจดโค้ดให้พวกหนูด้วยดิเพราะว่าพวกหนูเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้มีเวลาดูนะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่าพี่นั่งดูทั้งวันตั้งแต่บ่ายสองยันอ่าประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มอ่ะทุกคนไอ้โค้ดพวกนี้เนี่ยพี่ดูตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยดูฉะนั้นเนี่ยพี่ขอบอกเลยนะฮะว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้เยอะๆแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้แล้วก็แชร์ลิงก์ไม่พอนะฮะแล้วก็กด subscribe พร้อมกับกดแจ้งเตือนทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่มาลงโค้ดให้เพิ่มซึ่งโค้ดในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงไว้ให้อีกแล้วก็โค้ดในวันที่สิบเอ็ดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะลงให้อีกนะทุกคนกดติดตามไว้ก่อนใครนะฮะเพราะโค้ดทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะฮะสำหรับโค้ดสำคัญโดยฉะนั้นก็กดติดตามกันไว้ก็แล้วกันโอเคปะไปที่โค้ดแรกกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ก๊อปแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นคำกลางจอนะฮะให้พี่ปาล์มขึ้นคำให้ทุกคนจะได้อาเห็นคำชัดเจนอาโค้ดแรกนะฮะพี่จะวางปุ๊บดูนะฮะเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังแล้วก็พิมพ์ตามนะฮะทุกคน B O M O Z B Z E U C F P H เนียงแบบฝรั่งแท้ทุกคน H <laughs> อ่ะหลังจากโค้ดแรกเดี๋ยวพี่กดรับไปดูปุ๊บอ่ะพอกดรับเห็นปะมันขึ้นว่าจำกัดแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีก็คือพี่แลกไปแล้วนะฮะโดยฉะนั้นพี่จะแลกไม่ได้อีกเดี๋ยวพี่ไปกดรับไปดูนะฮะว่ามันได้อะไรบ้างต่อไปนี่เนี่ยจะเป็นโค้ดที่สองนะฮะให้ทุกคนกดวางตามพี่เลยอ่ะเดี๋ยวพี่บอกเหมือนเดิมนะก็คือ B O L C Z B Z J H Q R F U เดี๋ยวพี่กดรับไปดูปุ๊บอ่ามันรับได้นะทุกคนถ้าถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าโค้ดมันยังรับได้นะแต่ว่าพี่แค่เลขไปแล้วมันเลยเลขซ้ำไม่ได้นะทุกคนใครที่ยังไม่ได้เลขที่เนี่ยกรุณาเลขไปด้วยโดยฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพี่จะไม่กดแบบนี้ดูนะฮะมันจะไม่เสียเวลาโดยฉะนั้นเนี่ยกรุณารัวๆไปแบบรวดเร็วกันเลยนะทุกคนที่สามนะฮะโค้ดถัดไปคือ B O M A Z B Z C เฮ้ยไม่ใช่ E สี่ เก้า S J A นะฮะทุกคนไอ้คนนี้เนี่ยพูดได้คำเดียวว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยมีโค้ดหนึ่งโค้ดนะฮะที่แลกฮีโร่ฟรีได้ด้วยแต่พี่ไม่แน่ใจนะฮะว่าโค้ดนั้นเนี่ยมันจำกัดหรือว่าหมดอายุไขหรือว่ามันมีจำกัดครบกันหรือยังเพราะว่ามันจำกัดคนไว้นะฮะแค่กี่พันกี่หมื่นคนพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนถัดไปเลยแล้วก็ก็แล้วกันโอ้ยติดกันติดกันติดกัน B O L D Z B Z Q H ห้า G B M B M นี่คือน่าจะย่อมาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่แบบขี่รถบึ้นบึ้นบึ้น <laughs> มาที่โค้ดถัดไปอีกหนึ่งโค้ดนะทุกคนก็คือ B O M G Z B Z F ห้า D V A Q เอ้ยโค้ดต่อไปเลยทุกคนวันนี้มีโค้ดแจกเยอะมากโดยฉะนั้นเนี่ยขอบคุณพี่ด้วยการกด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะทุกคนอ่าพี่แนะนำนะฮะพี่อนุญาตทุกคนเลยนะใครจะเอาคลิปพี่ทุกๆคลิปคลิปไหนก็ได้ตัดสั้นๆไปลง TikTok กันเนี่ยพี่อนุญาตหมดแต่พี่ขอแค่อย่างเดียวนะฮะว่าให้เครดิตพี่ด้วยอย่างเช่นมาจากพี่ Kilopond หรือว่าพี่หมาปักนั่นเองฮะทุกคนพี่จะได้มีเครดิตเพราะว่าพี่เหนื่อยนะฮะทำคลิปเนี่ย <laughs> พี่ดูทั้งวันเลยเนี่ยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยกรุณาขอบคุณพี่จากใจด้วยคนนี้เนี่ยก็คือ B O M K Z B Z H N G เก้า B W เมื่อกี้ B M อันนี้ B W สองสายมันมีรถสองคันมาแจกกันทุกคน <laughs> โค้ดถัดไปเลยละกันใครรู้ยังว่าโค้ดนี้คือโค้ดที่เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้หน่อยพี่จำไม่ได้ว่ามันมีกี่โค้ดกันแน่นะฮะวันนี้เนี่ยโค้ดนี้เนี่ยก็คือ B O L Q Z B Z N W S C T J T J นี่มันเหมือนแบบนักร้องใช่ไหม Yo yo what's up man คนนั้นปะทุกคน T J T J พี่หาทุกคนพี่อยากจะเล่าประวัติให้ทุกคนฟังนิดนึง มันหาตรงที่พี่บอกพี่ปาล์มใช่ไหมว่า B O L Q Z B Z N W S C T J ทุกคนฟังดีๆนะ T J แต่พี่ปาล์มได้ยินว่าอะไรรู้ป่ะ P K ซึ่ง T J กับ P K นี่มันเหมือนเหรอถามจริงคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันเหมือนตรงไหนพี่กับพี่ปาล์มหัวเราะเป็นชั่วโมงอะกว่าจะได้อ่านคลิปนี้บอกเลย ไม่มันเหมือนตรงไหนวะมาอีกหนึ่งโค้ดนะครับเป็นโค้ดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปตอนเย็นเนี่ยจะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับเป็นโค้ดในกิจกรรมวันที่สิบเหมือนกันแต่ว่า เป็นช่วงของโค้ดไอ้หกโมงเย็นอะวันที่สิบมันมีช่วงบ่ายสองกับหกโมงเย็นใช่ไหมแต่การแข่งขันนะโดยฉะนั้นนะพี่ไม่ให้ทุกคนมันมึนนะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมึนว่าโค้ดนี้กูรับยังหรือว่ารับไม่รับยังเนี่ยโดยฉะนั้นพี่แยกให้เรียบร้อยเลยแยกกันรับเอาเองนะทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายๆประมาณบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวพี่ลงให้อีกหนึ่งคลิปโอเคไหมแล้วก็โค้ดวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวพี่ลงให้อีกโดยฉะนั้นกดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวพี่ลงให้ครบทุกโค้ดอ่ะโค้ดนี้เป็นโค้ดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะก็คือ B O M B Z B Z E J J C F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  นี่ย่อมาจาก Free Fire ป่ะทุกคนหรือว่า Special Bond F F นี่ย่อมาจาก Free Fire ป่ะนี่บอกเลยนะตอนนี้เนี่ย rov ติดลิขสิทธิ์และ F F <laughs> กดรับให้ดูอ่ะเห็นปะมันยังรับได้นะทุกคนไม่ต้องซีเรียสโดยฉะนั้นนะทุกคนรับได้หมดแต่มันน่าจะมีอยู่หนึ่งโค้ดมั้งแต่ว่ามันจำกัดนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยใครดวงซวยรับช้าก็หมดสิทธิ์ไปอย่าโทษใครนะเพราะว่าพวกเองไม่ได้กดติดตามกันไว้เอาเองอ่ะโดยฉะนั้นอย่าโทษใครกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยจะได้เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคนแรกๆโอเคไหมฮะทุกคนอ๋อแล้วก็อยากจะบอกแจ้งเตือนไว้ทุกคนนะใครที่คอมเมนต์ด่าว่าเอ้ยมึงทำไมมึงไม่เอ่อเอาโค้ดมาวางใต้คลิปหรือว่าอะไรแบบเนี้ยพี่ขอบอกตรงๆนะ ถ้าพวกเองอยากจะได้ของฟรีเนี่ยพวกเองไม่ลงทุนโดยวิธีการดูหรือว่าวิธีการกด stop ไว้กดหยุดคลิปแล้วดูไปทีละนิดเนี่ยเองไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอบอกทางตรงไม่ลงทุนเลยเหรอถามจริงๆเพราะว่าพี่เนี่ยลงทุนมากนะการทำคลิปเนี่ยพี่บอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์เข้าเนี่ยช่องพี่เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะทุกคนโดยฉะนั้นน่ะพี่ไม่ได้ตังค์สักกระบาทหนึ่งเลยนะฮะทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นหน้าหมาเนี่ยพี่ก็ซื้อเองนะฮะแล้วก็ skin เนี่ยมารีวิวพี่ก็ซื้อเองโดยฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้สปอนเซอร์เข้ามาทุกคนไม่ใช่แค่อยากให้สปอนเซอร์เข้านะพี่บอกเลยว่าพี่ขายเก่งมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พี่อยากพูดอีกหนึ่งครั้งนะฮะอย่าคอมเมนต์ด่ากันเลยมาทำลายกำลังใจของพี่นะพี่ใช้เวลาในการไอ้ดูคลิปแล้วก็บันทึกคลิปเนี่ยตั้งแต่บ่ายสองยันสี่ทุ่มอ่ะทุกคนคิดดูแล้วพี่มาดูย้อนหลังพี่เลยลงคลิปช้าเออรักพี่ด้วยนะพี่รักพวกเองขนาดไหนลองคิดดูเอาเองก็แล้วกัน หลังจากที่เราได้โค้ดเมื่อตะกี้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ดราม่าไปนิดนึงแต่ก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวให้ทุกคนกดมารับง่ายๆนะฮะก็คือมาที่กล่องข้อความมุมขวาบนนะฮะทุกคนก็กดเข้าไปเผื่อน้องหลายคนเนี่ยไม่รู้วิธีการรับพี่ก็จะบอกอย่างละเอียดแบบนี้ทุกคลิปนะฮะบอกสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยโดยฉะนั้นผู้เล่นเก่าอย่าโกรธนะฮะเพราะว่าไปช้าๆได้ทุกคนอย่างแน่นอนซึ่งพี่อยากให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยรู้ด้วยนะทุกคนนี่เห็นปะมีโค้ดเยอะแยะมากมายก่ายกองให้เรารับเนี่ยดูดูดูพี่ไม่ได้โกหกนี่นี่นี่ดูมันมีโค้ดแล้วโค้ดมันได้จริงๆนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยใครคอมเมนต์ว่าพี่ผมไม่ได้โค้ดเนี่ยเดี๋ยวกูต่อยฟันร่วงเลยบอกอยู่ว่าได้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวกดรับทั้งหมดเลยก็แล้วกันปั๊บอ่ะรับทั้งหมดเลยนะทุกคนอ่านี่คือโค้ดแรกนะเป็นกล่องชิ้นส่วนรูนของเรานั่นเองฮะไปต่อเลยละกันเราจะไม่รอช้านะโอ้โห ขณะนี้กระเป๋าคุณเต็มเออพี่จะเตือนไว้ทุกคนนะฮะทุกคนถ้ากระเป๋าเต็มเนี่ยกรุณาใจเย็นอย่าเพิ่งกดรับรัวๆนะฮะไม่นั้นเนี่ยมันจะไม่เข้ากระเป๋าให้เรากดกลับมาก่อนนะฮะนี่ให้เราเข้ามาที่คำว่าคลังบนหัวหมาเนี่ยที่มีจุดแดงๆเนี่ยอ่ะกดมาปุ๊บให้เราเข้าไปในกิจกรรมไหนกิจกรรมหนึ่งก็ได้ให้ไปเปิดรับก่อนนะฮะหรือว่าไปลบอะไรก็ได้ทิ้งก่อนที่มันไม่จำเป็นอ่ะแต่อย่าไปลบรูนนะทุกคนใครเออไปลบรูนเนี่ยกูต่อยฟันร่วงเลยนะบอกก่อนบ้าบอลบรูนวิธีการลบเนี่ยถ้ามันง่ายที่สุดนะทุกคนจะเห็นคำว่าขายอยู่ด้านบนเนี่ยอ่ะกดขายทั้งหมดในหน้านี้ขายไม่ได้นะให้กดมาที่คำว่าทั้งหมดนะทุกคนแล้วก็คลิกคำว่าขายนะฮะมันก็จะขายพวกไอชิ้นส่วนฮีโร่เช่าอะไรพวกนี้ตั้งเยอะตั้งแยะนี่แหละซึ่งไอไอพวกเนี้ยเนี่ยที่จริงอ่ะไม่ควรขายนะทุกคนมันสามารถเอาไปกลับไปแลกเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้ามันเต็มอะไรแบบนี้เนี่ยพี่แนะนำให้ขายทิ้งนะทุกคนเพราะว่ามันยังมีอะไรอื่นที่แบบรู้สึกว่ามันมีค่าหรือว่าจำเป็นมากกว่านะทุกคนก็แค่กดคลิกแบบฟุบทีเดียวเนี่ยคลิกปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าปักคลิกป๊อปนั่นเองนะทุกคน <laughs> พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะขายปั๊บแค่นั้นเองฮะแล้วก็เรากลับไปที่หน้ากล่องข้อความเหมือนเดิมนะอ่ะเรากลับมาที่หน้ากล่องข้อความนี้เหมือนเดิมเลยใช่ไหมเราก็กดรับ skin เหมือนเดิมเลยทุกคนอ่าอันนี้จะเป็นกล่องทดลองนะทุกคนเฮ้ยมันคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันเว้ย อ่ะรับไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกัน ซึ่งคือเราได้ขายไปหมดแล้วอ่ะเราก็ได้รับไปเรื่อยๆอ่ะเอฟเฟกก็ได้มาอีโมจิเจ็ดวันคัมภีร์โอ้โหที่จริงเนี่ยพี่ได้รับไปบ้างแล้วนะทุกคนใครที่เห็นว่าเออพี่มันมีแค่นี้เหรอที่จริงอ่ะพี่ได้รับไปเยอะแล้วนะ <laughs> ซึ่งก่อนกระเป๋าเต็มเมื่อกี้เนี่ยพี่ได้รับไปแล้วแล้วพี่เพิ่งไปลบในกระเป๋าไงทุกคน <laughs> อ่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการแจกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะซึ่งใครที่ยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามให้พี่ด้วยแล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกดไลค์ให้พี่ด้วยนะฮะพี่แบบเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยกดแจ้งเตือนไว้แบบว่าทั้งหมดนะทุกคนที่กระดิ่งอ่ะแล้วก็มันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนก่อนเพราะว่ามันยังมีโค้ดอีกเยอะนะฮะเดี๋ยวพี่จะลงโค้ดในคลิปถัดไปนะฮะไม่นั้นคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวเกินเพราะว่าพี่ต้องการที่จะอธิบายทุกคลิปนะฮะว่าโค้ดเนี่ยมันรับยังไงมันกรอกยังไงเพราะว่ามันยังมีผู้เล่นใหม่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นเก่านะฮะเราจะต้องใส่ใจคนผู้เล่นใหม่ของเราด้วยนะฮะเพราะว่าน้องๆเขาเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่น rov เป็นครั้งแรกๆนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยกรุณาคอมเมนต์กันไว้ด้วยโอเคนะวันนี้พี่ขอตัวลาแล้วบ๊ายบายฮะใครรักพี่เนี่ยคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพี่จะไปตอบคอมเมนต์คนๆนั้นโอเคไหมบ๊ายบาย